ครับก็สวัสดีครับวันนี้เราจะพามา ทำเสื้อกัดฮะลายแปลกๆนะฮะ อย่างที่ไม่มีใครทำมาก่อนนะฮะไปตามชมนะครับว่ามันจะออกมารูปร่างยังไงฮะ ครับเราก็นำท่อ พี วี ซี มาฮะ เอามาวางนะ
สี่เก้าสี่ห้า
แล้วก็ ม้วนๆอย่างนี้ฮะ ม้วนๆไปเถอะฮะม้วนไปก่อน ไม่รู้มันจะออกมายังไงฮะแล้วทำไว้ก่อนฮะ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีว่ามันจะออกมารูปร่างไงฮะทุกผู้ชม มันจะสั้นไหมทุกคนทุกคน อืม นี่ฮะ ผัดทางนี้ก็ย่นย่นเข้ามาฮะย่นให้มันสั้นๆนะ เดี๋ยวเอาหนังยางรัดกันนะคุณผู้ชมฮะ โอ้โหก็สดๆเลยฮะเราหาหนังยางนี่ฮะ สดๆเลยครับไม่ต้องไปเตรียมมาคนเลยฮะ หนังยางมารัดกันฮะ ไม่ให้มันรูดนะ นี่ครับหนังยางมารัดนะฮะ ไม่ให้มันรูดนะทุกคนนะ รัดติด รัดหลายๆเปาะนะ นี่ครับไอ้เส้นยางเส้นเล็กก็พอนะ นี่นะรัดหลายๆเปาะนะ ไม่รู้ลายมันจะออกมายังไงก็ชมมันฮะ ทำครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย จากนั้นเราก็ลูดออกมาฮะลูดลูด ลูดให้เยอะที่สุดนะทุกคนนะสองฝั่งเลย นี่ฮะ ตรงนี้รัดอีกหน่อยนะทุกคน รัดให้เสื้อมันย่นนะ นี่นะรัดอีกหน่อยนะ นี่นะนี่ รัดอีกรัดอีก ไม่ให้มันพับมาทุกคนนะ รัดไปก่อน เดี๋ยวมันออกมายังไงค่อยว่ากันนะ อืมรัดไปก่อนรัดไปก่อน มันน่าจะเป็นลายอะไรสักอย่างนะทุกคน รูดเข้ามารูดเข้ามา รัดรัดนี่สักอันนะ มันจะเป็นลายอะไรสักอย่างนะทุกคน อ๋อ โอ้ทำไมเยอะเนี่ยอ่า อ่ารูดไว้เยอะ ถือว่าเราต้องรูดให้มันแน่นๆนะทุกคนนะ แน่นๆแล้วก็รัดเข้าไปอีก นี่นะ มันจะออกมาเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยทุกคน นี่นะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราก็ไปขั้นตอนต่อไปเลยแล้วกัน ครับจากนั้นเราก็นำไฮเตอร์มาฉีดๆเลยนะทุกคน เนี่ยเนี่ยฉีดไปให้ทั่วทั่วๆนะ มาหมุนไปให้รอบๆนะ ถ้าใครอยากจะได้ไวก็ เทไปเลยนะทุกคน ผมว่าประหยัดหน่อยนะ งบน้อยนะ ใช้ฉีดๆเอานะได้ไม่เปลืองนะทุกคน แต่ถ้าใคร มีตังก็ใช้เทได้นะเหมือนกันฮะ เนี่ยฮะฉีดไปเรื่อยๆฮะ ออกมาไงไม่รู้นะทุกคนนะลองทำดูเหมือนกันนะ คนใน YouTube ผมว่าก็ยังไม่มีใครทำลายนี้นะทุกคนนะ น่าจะเป็นเจ้าแรกนะทุกคนนะ ถ้าใครทำแล้วก็ ขออภัยด้วยนะ นี่ฮะฉีดให้ทั่วเลยฮะฉีดไปฉีดไปให้ทั่ว ขออภัยนะอาจจะมีเสียงนะเพราะว่า ขวดนี้มันเก่าแล้วนะขวดฉีดนะ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้สัก สามสิบนาทีนะเดี๋ยวเข้ามาดูกันใหม่นั้นเราก็ จะได้ออกมาแบบนี้ฮะ เราก็มาล้างฮะ มาล้างออก นะล้างออกทุกคน เดี๋ยวเราก็มาจะแกะยางกันดูนะนี่สีฮะสีมันตกนะนะ สีที่มันล้างออกฮะมันจะตก เห็นไหม เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำ เดี๋ยวเราจะลองมาแกะกันดูนะ เนี่ย เราจะมาแกะกันดูนะทุกคน อืมแกะยางออกนะถ้าใครไม่สะดวกก็ จะเอา กรรไกรมาตัดได้นะกรรไกรมาตัดหรือไม่ก็ มีดเมิดนะ ผมต้องเก็บบางยางไว้ใช้ต่อทุกคน เฮ้ย มันก็จะแปลกๆดีนะทุกคนนะ ลายมันจะแปลกๆดีเหมือนกันนะทุกคนนะ ดู นี่ลายสวยเหมือนกันนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่ามันจะออกมารูปแบบไหนนะ แกะให้หมดก่อนนะ ลองเอาไปทำกันดูนะสวยไม่สวยไม่รู้นะเดี๋ยวเราก็มาเปิดกันดูอีกทีนะทุกคน เอาผมเก็บหนังยางไว้ก่อนนะเนี่ยเอาไปใช้ได้ต่อไปนะทุกคน
นี่เอายางโยนใส่ตะกร้าไว้สิ อ่า
อ่ามาดูกันนะ มาดูมาดู
เออ
โอ้ยมันก็สวยไปอีกอย่างนะทุกคนนี่ เฮ้ยแจมแจมแจม
ป้ายชื่ออะไรไม่ติด
ครับจากนั้นเราก็ซักนะ เรียบร้อย ร้อยฮะ มาดูตอนแห้งอีกทีแล้วกันนะเดี๋ยวนำไปซักผงซักฟอกนะแล้วก็ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะทุกคน โอเค ครับก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ เนี่ยฮะสวยงามฮะ ก็ไปลองทำดูกันนะฮะ ครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ